ย้อนคำพูดพระเอดังก่อนเปิดตัวคบจีซู ทัศนคติดีความรักอบอุ่นมาก วงการบันเทิงเกาหลีใต้เซอร์ไพรส์ไม่น้อยกับการเปิดตัวคบกันระหว่างจีซูแบล็คพิงค์กับ และพระเอกหนุ่มอันโบยอนโดยทาง วาย จี เอ็น ยืนยันว่าทั้งคู่ค่อยๆรู้จักกันและมีความรู้สึกดีต่อกัน ล่าสุดสื่อได้มีการเผยบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับมุมมองความรักของอันโบยอนที่เคยพูดเอาไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านนิตยสารแฟชั่นแอลโคเรียซึ่งในวิดีโอเขาถูกถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางไกลระหว่างเกาหลีและต่างประเทศอันโบยอนตอบว่า มันค่อนข้างคลุมเครือนิดหน่อย และหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็พูดว่าแต่ถ้ามีความรัก ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ที่จะเอาชนะระยะทาง ดังนั้นฉันเชื่อว่าความสัมพันธ์ทางไกลระหว่างเกาหลีและต่างประเทศเป็นไปได้อย่างแน่นอน ไม่มีทางเอาชนะความรักได้หรอก เมื่อถามถึงความสมดุลระหว่างงานและความรัก เขายักไหล่อันโบยอนกล่าวว่า แม้ว่าคุณจะยุ่งกับงาน คุณก็ยังรักได้ เขากล่าวเสริม แม้แต่ทหารก็ยังหาเวลาออกเดทในช่วงพักของพวกเขา เขากล่าวต่อว่า โดยส่วนตัวแล้วตอนนี้ผมรักงานของผมแต่สักวันหนึ่งในขณะที่ทำงานหนัก ผมคิดว่าผมจะได้พบกับคนที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ฉันติดตามความสัมพันธ์แบบสบายๆ และมั่นใจโดยไม่ต้องพยายามมากเกินไป เขาแนะนำว่า อย่าบังคับเดทอย่าเร่งรีบแต่จงแสวงหาการพบเจอกันอย่างเป็นธรรมชาติ